นึกถึงภูเขาชื่อดังในตำนานเห็นภาพความน่าเกรงขาม ตำนานจอมยุทธและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ลอยมาในสมอง จนกระทั่งได้รู้จักกับจิ้งซาน ภูเขาลูกน้อยแห่งซานตง หักปากกาเซียนและภาพจำเรื่องของภูเขาไปตลอดกาล ชื่อของมันแปลว่าภูเขาอันเงียบสงบ ได้รับการบันทึกให้เป็นภูเขาที่เล็กและเตี้ยที่สุดในโลก สูง 60 เซนติเมตร ประมาณเด็กขวบ 2 ขวบ กว้าง 70 เซน ยาว 124 เซนติเมตร ไซส์จิ๋วน่ารักขนาดนี้ หลายคนคิดในใจว่าหมอนี่กล้าดียังไงเรียกตัวเองว่าเป็นภูเขา มีคนถามคำถามนี้ด้วยความเย้ยหยันมาเป็นร้อยปี จากการพิสูจน์พบว่าจิ้งซานนั้นเป็นภูเขาจริงๆ ที่เห็นอยู่คือส่วนยอดเขาที่โผล่ขึ้นมาบนผิวดิน ด้านบนมีรอยน้ำไหลเหมือนเขาสูงทั่วไป กาลเวลาผันแปรได้นำชั้นดินมาทับถมจนจิ้งซานเหลือโผล่ขึ้นมาบนพื้นโลกเพียงแค่ 60 เซนติเมตร มีความพยายามขุดสำรวจมาหลายครั้ง โดยหวังว่าจะเจอฐานและช้อนมันขึ้นมาเหมือนก้อนหินใหญ่ทั่วๆไป แต่ภารกิจทุกครั้งล้มเหลวหมด จนรัฐบาลต้องออกคำสั่งประกาศเป็นเขตอนุรักษ์ ห้ามทำการขุดอีก จิ้งซานคือตัวอย่างหนึ่งของธรรมชาติอันยิ่งใหญ่ เสกภูเขาลูกน้อยมาไว้กลางทุ่งนา ให้มนุษย์โลกได้ตั้งคำถาม ท้าทาย พิสูจน์ และยอมจำนนให้แก่ความอัศจรรย์ของโลก คลิปนี้ดูแล้วชอบชมแล้วใช่ ทีมงานขอกำลังใจกดไลค์กดแชร์กด Subscribe Awake Media ของเราด้วยนะครับ และพบกันตอนต่อไป